โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิระสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลา เจ้าอาวาสวัดโคกสมานคุณ พระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ในการนี้พระเทพวชิระสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ ได้มอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แด่คณะครู ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ได้ดำริขึ้น โดยหลวงพ่อธัมมชโย ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณครู เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้คุณครูที่ยืนหยัดสู้ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา ซึ่งการมอบกองทุนได้ทำการมอบมาแล้ว ในปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด และในวันนี้ผู้แทนคณะครูผู้หยัดสู้ในพื้นที่ได้กล่าวเปิดใจ พร้อมทั้งกล่าวขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโย ที่ท่านได้เมตตา เล็งเห็นความสำคัญ บุคลากรทางการศึกษา นับได้ว่าเป็นขวัญกำลังใจได้ดียิ่งในช่วงสถานการณ์ที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในภาคใต้ และในการนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด และคุณครูในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ซึ่งมีทั้งทหาร ตำรวจ พระสงฆ์ คุณครู และประชาชนผู้บริสุทธิ์ โดยได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอกนฤชิต จุสปาโล อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสงขลา เป็นประธานฝ่ายฆราวาส จุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจการปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ทั้งนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมาติกา ผู้แทนคณะครู คณะเจ้าภาพ และแขกผู้มีเกียรติก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ในส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ หนึ่งร้ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล กล่าวคำก่อนถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม เป็นภาษาบาลีและไทย ผ่านทางระบบออนไลน์ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพก็ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ในนามผู้แทนวัดพระธรรมกาย ก็ได้มอบป้ายเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับผู้แทนชุมชนภาคใต้ จะได้ส่งมอบต่อเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารและตำรวจในการทำหน้าที่ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้ก่อนที่จะได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ดอกเตอร์ประกอบจีรกิติ ผู้แทนกัลยาณมิตรทั่วโลก ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยประธานบุญพิธี และคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ จะได้ร่วมกันถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้านหน้าเวทีตามด้วยสาธุชนก็ได้พร้อมใจกันถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความพร้อมเพรียงกัน และในโอกาสนี้พระเทพวชิรสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสงขลาได้กล่าวสัมโมทนียกถาโดยมีใจความตอนหนึ่งว่า ในนามของคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ตัวแทนของคณะครู สี่ จังหวัดภาคใต้ ขอขอบคุณกราบอนุโมทนา และขอบพระคุณหลวงพ่อธัมมชโย และคณะพระเถรานุเถระ วัดพระธรรมกายทุกรูป ญาติโยมผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด และมอบทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณพระคุณเจ้า คณะพระสังฆาธิการใน สี่ จังหวัด ทั้ง สามร้อยยี่สิบสาม วัด ทุกรูปที่ท่านทั้งหลายมีความกล้าหาญ มีความเด็ดเดี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่ ดูแลรักษาวัด รักษาพระพุทธศาสนา และที่สำคัญที่สุด คือเป็นที่พึ่งทางใจให้กับชาวพุทธใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา ท่านพระเถรานุเถระทุกรูป ขอกล่าวคำว่ากราบ ในน้ำใจของทุกท่านที่ไม่ท้อถอย มีความอดทน พยายาม ไม่ละทิ้งพื้นที่ ไม่ละทิ้งพระพุทธศาสนา และไม่ละทิ้งชาวพุทธ ขอให้เราทุกคนมีความสมัครสมานสามัคคี เอื้อเฟื้อดูแลซึ่งกันและกัน